ขณะที่คุณและผมนั้นเจอการจนมุมของชีวิต เจอการจนตรอกของชีวิต เจอความพังของชีวิต ผมอยากจะบอกว่าพระเจ้าฟลิปชีวิตของคุณได้ พระเจ้าพลิกชีวิตของคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ต่อหน้าต่อตา
C G N T V.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life นะครับ กับผมอาจารย์วาระ มีชูธนนะครับ ศิษยาภิบาลคริสตจักรเมืองไทย ในเช้าวันนี้เราอยู่ด้วยกันในพระวจนะคำเอสราบทที่ หก ข้อที่ หนึ่ง ถึง สิบสอง ครับ
เอสราบทที่หก ข้อหนึ่งถึงสิบสอง
แล้วกษัตริย์ดาริอัสทรงออกกฤษฎีกาและทรงให้ค้นดูในบาบิโลนในหอเก็บหนังสือที่คลังราชทรัพย์และในเอบาทานาเมืองป้อมซึ่งอยู่ในมณฑลมีเดีย ได้พบหนังสือม้วนหนึ่งซึ่งมีข้อความเขียนอยู่ต่อไปนี้ บันทึกในปีแรกแห่งรัชกาลกษัตริย์ไซรัส กษัตริย์ไซรัสทรงออกกฤษฎีกาว่า เรื่องพระนิเวศของพระเจ้าที่เยรูซาเล็มให้สร้างพระนิเวศนั้นขึ้นใหม่คือที่ซึ่งเขานำเครื่องสัตวบูชามาถวายให้ลงรากมั่นคงให้พระนิเวศสูงยี่สิบเจ็ดเมตรและกว้างยี่สิบเจ็ดเมตรให้ก่อด้วยหินสามชั้นและไม้หนึ่งชั้น และให้เสียเงินค่าก่อสร้างจากพระคลังหลวง และเครื่องใช้ทองคำและเงินของพระนิเวศแห่งพระเจ้าซึ่งเนบูคัดเนสซาร์ทรงนำออกมาจากพระวิหารที่อยู่ในเยรูซาเล็มนำมาไว้ที่บาบิโลนนั้นให้คืนเสียและให้นำกลับไปยังพระวิหารซึ่งอยู่ในเยรูซาเล็มไว้ตามที่ของสิ่งนั้นๆท่านจงเก็บไว้ในพระนิเวศแห่งพระเจ้า เพราะฉะนั้นทัทเทไนผู้ว่าราชการมณฑลฟากแม่น้ำข้างตะวันตก เชทาโบเซไนและผู้ร่วมงานของท่านที่เป็นผู้ตรวจราชการซึ่งอยู่ในมณฑลฟากแม่น้ำข้างตะวันตกจงไปเสียให้ห่างเถิด จงปล่อยให้งานสร้างพระนิเวศของพระเจ้าดำเนินไปเถิด ให้ผู้ว่าราชการของพวกยิวและพวกผู้ใหญ่ของพวกยิวสร้างพระนิเวศของพระเจ้านี้ในที่เดิมขึ้นใหม่ ยิ่งกว่านั้นอีกเราออกกฤษฎีกาเกี่ยวกับสิ่งที่พวกท่านพึงทำเพื่อพวกผู้ใหญ่ของพวกยิวในการสร้างพระนิเวศของพระเจ้าให้ชำระเงินค่าก่อสร้างแก่คนเหล่านี้เต็มจำนวน เอาเงินจากราชทรัพย์ คือบรรณาการของมณฑลฟากแม่น้ำข้างตะวันตกเพื่องานจะไม่หยุดชะงัก และสิ่งใดๆที่เขาต้องการเช่นวัวหนุ่มแกะผู้หรือแกะสำหรับเครื่องบูชาเผาทั้งตัวถวายพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ทั้งข้าวสาลีเกลือเหล้าองุ่นหรือน้ำมันตามที่พวกปุโรหิตในเยรูซาเล็มกำหนดไว้ ให้มอบแก่เขาเป็นวันๆไปอย่าได้ขาดเพื่อเขาจะได้ถวายเครื่องสัตวบูชาอันเป็นที่พอพระทัยแก่พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และให้อธิษฐานเพื่อชีวิตของกษัตริย์และโอรสของพระองค์และเราออกกฤษฎีกาว่าถ้าใครเปลี่ยนแปลงประกาศสิทธินี้ก็ให้ดึงไม้ใหญ่อันหนึ่งออกเสียจากบ้านของเขาและให้เสียบเขาไว้บนไม้นั้นและให้บ้านของเขาเป็นกองขยะเพราะเรื่องนี้ และขอพระเจ้าผู้ทรงทำให้พระนามของพระองค์สถิตที่นั่นทรงคว่ำกษัตริย์ทั้งหมดหรือประชาชาติใดๆที่ยื่นมือออกเปลี่ยนแปลงข้อนี้คือเพื่อทำลายพระนิเวศของพระเจ้าซึ่งอยู่ในเยรูซาเล็ม ข้าพเจ้าดาริอัสออกกฤษฎีกานี้ขอให้ทำกันด้วยความขยันขันแข็ง
พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ชอบ flip flip พลิกชีวิตของคุณและผม พระเจ้าชอบพลิกให้เราเห็นต่อหน้าต่อตา พระวจนะคำของพระเจ้าในตอนนี้เป็นตอนที่คนอิสราเอลนั้นกำลังสร้างพระวิหารแต่ถูกศัตรูนะครับปรักปรำเขียนจดหมายไปบอกกับกษัตริย์ บอกว่าห้าม สร้างพวกพวกนี้จะก่อกบฏกษัตริย์ส่งราชโองการกลับมาบอกให้หยุดการก่อสร้างรู้ไหมครับพระเจ้าก็ช่วยให้ผู้นำในเขตทางแม่น้ำตะวันตกนั้นส่งข้อความกลับไปบอกลองไปตรวจดูในพระคลังสิว่าจะเจอกับ ราชโองการตั้งแต่กษัตริย์ ไซรัสแล้วนะครับบอกว่าให้กลับมาแล้วก็ให้มาสร้างพระวิหารรู้ไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร พระเจ้าได้ฟลิป พลิกสถานการณ์ชีวิตของคนอิสราเอลทั้งหมด ในชีวิตของคุณและผม ในชีวิตผมผมเจอการฟลิป ของพระเจ้าเยอะแยะมากมายผมถึงมาเป็นศิษยาภิบาลผมถึงตัดสินใจบอกว่าพระองค์เจ้าข้าถ้าพระองค์ฟลิปชีวิตของผมแล้ว พระองค์จะสามารถฟลิปชีวิตของคนอื่นได้เยอะแยะมากมาย ผมอยากจะบอกว่าขณะที่ ผมเข้าตาจนหลายครั้งมากผมเจอกับการพลิกเจอกับการฟลิป ของพระเจ้าผมอยากจะบอกว่าขณะที่บ้านผมขายไม่ออกนะผมมีบ้านอยู่ต่างอยู่ที่ปทุมธานีแต่ว่าผมเนี่ย รู้สึกว่าพระเจ้ากำลังเรียกเข้ามาเป็นศิษยาภิบาลเต็มเวลา ผมขายไม่ออกมาประมาณห้าปีตั้งแต่น้ำท่วมอ่ะ น้ำท่วมใหญ่อ่ะน้ำท่วมมิดเลยนะขายไม่ออก ผมก็ย้ายมาอยู่ที่โบสถ์แล้วก็ไปทำงานแล้วพระเจ้าก็เรียกรู้ไหมครับ ขณะที่อธิษฐานขอให้บ้านขายได้ไม่เคยขายได้เลย จนวันหนึ่งพระเจ้าเรียกให้ออกมา โอ้โหเรียกให้ออกมาจากการ เป็นผู้บริหารในโรงเรียนนานาชาติให้ออกมารับใช้พระเจ้า ขณะที่บ้านยังขายไม่ได้ ผมก็ยอมเชื่อฟังก็ออกมาทั้งๆที่ยังมีเงินติดเยอะแยะมากมายเลยนะพอออกมาปุ๊บ บ้านขายได้ปั๊บ พระเจ้าฟลิปชีวิตของเราพระเจ้าพลิกชีวิตของเราเห็นต่อหน้าต่อตาเลยครับ มีอีกเคสหนึ่ง นักเรียนของผมคุณพ่อป่วย บอกว่าคุณพ่อป่วยมาก ผมก็เลยไปเยี่ยมไปอธิษฐาน แต่เป็นถึงระยะสุดท้ายแล้ว ก็ไปอธิษฐานขอพระเจ้า ดูแลรักษาขอพระเจ้า เข้าไปสถิตในใจของคุณพ่อ ผมอยากจะบอกครับในเช้านี้ว่าคุณพ่อของเธอนั้น เสียไปแล้วนะครับ รู้สึกเสียใจมาก รู้สึกว่าทำไมพระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐาน แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมา ลูกสาวมานั่งที่บ้านผม แล้วก็ขอรับเชื่อขอพระเจ้าเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขา พระเจ้า ฟลิปชีวิตของผม ฟลิปสิ่งที่ผมเคยเข้าใจ หรือฟลิปความเข้าใจของผม ฟลิปสถานการณ์ที่เราคิดว่ามันจบไปแล้ว มันแย่ไปแล้ว มันพังไปแล้ว ผมอยากจะบอกว่าขณะที่คุณและผมนั้นเจอการจนมุมของชีวิต เจอการจนตรอกของชีวิต เจอความพังของชีวิต ผมอยากจะบอกว่าพระเจ้าฟลิปชีวิตของคุณได้ พระเจ้าพลิกชีวิตของคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ต่อหน้าต่อตา คุณเคยไปโบสถ์ คุณเคยไปกลุ่มแคร์ คุณเคยฟังคำพยานของพี่น้องในคริสตจักรเยอะแยะมากมาย ว่าพระเจ้าพลิกชีวิตของเขายังไง ในวันนี้ถึงตาของคุณ ที่คุณจะมีประสบการณ์กับพระเจ้าด้วยตัวของคุณเอง ในช่วงเวลานี้ คนอิสราเอลเนี่ยไม่รู้จะทำยังไง จะสร้างต่อดีไม่สร้างต่อดี กษัตริย์บอกว่าให้หยุดสร้างหัวหน้า ผู้นำของอิสราเอลทั้งเอสราเซรูบาเบลบอกสร้างต่อไปเลย สร้างต่อไปเลย รู้ไหมครับเกิดอะไรขึ้น ผู้นำของแคว้นนั้นเขียนจดหมายไปหากษัตริย์ดาริอัส บอกว่ากษัตริย์ท่าน ช่วยค้นหาในห้องสมุดของบาบิโลน ว่ามีราชโองการจากกษัตริย์ก่อนๆนั้นกษัตริย์ไซรัสนั้นว่าให้กลับไปสร้างพระวิหารจริงๆ รู้ไหมครับ กษัตริย์ดาริอัสไปค้นและเจอจริงๆว่าเป็นราชโองการให้คนอิสราเอลสร้างพระวิหาร กษัตริย์ดาริอัสเขียนตอบกลับไปบอกว่าอะไรรู้ไหมครับ ให้คนในละแวกนั้น ฟังดีๆนะครับ ให้คนในละแวกนั้น แทนที่จะมา หั่นขาเก้าอี้ แทนที่จะมาบั่นทอน แทนที่จะมา หาวิธีการเขาเรียกว่าทำลายในการสร้างพระวิหาร กษัตริย์ดาริอัสเขียนกลับไปเป็นราชโองการ ให้ทุกคนรู้ว่า ให้ทุกคนนั้น เอาเงินมารวมกัน ให้คนในละแวกนั้นเอาเงินมารวมกัน เพื่อจ่ายค่าก่อสร้างให้คนอิสราเอล ให้คนในละแวกนั้นรวมกันให้ไปหาสัตว์ต่างๆมาเพื่อเป็นการถวายเครื่องบูชา ให้คนในละแวกนั้น คนที่เคยบั่นทอนคนที่เป็นศัตรูนั้น เป็นคนที่ช่วยในการสร้างพระวิหารจริงๆ โอ้โห คนอิสราเอลพอได้ยินคำเหล่านี้ก็สรรเสริญพระเจ้าสิครับเพราะอะไรเพราะพระเจ้าไม่ใช่แค่ปลดปล่อยเขาจากการเป็นเชลยนะปลดปล่อยเขาจากการเจอกับศัตรูในการทำลายการสร้างพระวิหารในเช้าวันนี้ผมอยากจะบอกว่า ชีวิตของเรานั้น คงจะคิดไม่ถึงจริงๆว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดไหนว่าพระเจ้าทำอะไรในชีวิตคุณได้ว่าพระเจ้าฟลิปพลิกสถานการณ์ในชีวิตของคุณได้จริงๆแล้วเวลาที่พระองค์ทำนั้นมันเกินคำบรรยาย ปากของข้าพระองค์ก็ร้องโห่ร้องสรรเสริญพระเจ้าข้าพระองค์ก็ ร้องทั้งน้ำตาเลยล่ะ เวลาที่พระเจ้ามา เจอกับสถานการณ์ที่โหดร้ายเจอกับการจนมุมของเราและพระองค์ปลดปล่อยพระองค์ให้ชัยชนะผมอยากจะบอกว่าเกิดขึ้นได้จริงๆในชีวิตของคุณ ผมไม่รู้นะครับว่าคุณกำลัง เจอกับสถานการณ์อะไรอยู่ในชีวิต ผมไม่รู้ว่าคุณกำลัง จนมุมกับเรื่องอะไรมืดแปดด้านกับเรื่องอะไรแต่ผมอยากจะหนุนใจผ่านพระวจนะคำเอสราพระเจ้าทำได้ในชีวิตของเอสราพระเจ้าทำได้ในชีวิตผมและผมยืนยันว่าพระเจ้าทำได้ในชีวิตของคุณจริงๆพระองค์อาจจะไม่ได้ ปลดปล่อยคุณจากความทุกข์ทุกความทุกข์ในชีวิตคุณ แต่พระองค์ จะอยู่เคียงข้างคุณแน่นอน แล้วในความเจ็บปวดที่สุดพระองค์อาจจะฟลิปชีวิตของคุณ ให้คุณเห็นต่อหน้าต่อตาอธิษฐานวิงวอนกราบทูลพระองค์สิครับ ในเช้าวันนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานเพื่อที่คุณจะเห็นการพลิกชีวิต ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพระองค์อธิษฐานขอพระองค์ทรงทำให้พี่น้อง คริสเตียนของข้าพระองค์ได้เห็น ทำให้พี่น้องที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าได้เห็นว่าพระเจ้ามีชีวิตอยู่จริงๆและที่พระองค์จะพลิก สถานการณ์พลิกความเจ็บปวดพลิกชีวิตของเขาให้เขาได้เรียนรู้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดไหนข้าพระองค์อธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ฝากผู้ชมทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ฝากแบ่งปันให้กับคนทุกคนเลยนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีและเป็นพระพรให้กับคนต่อๆไปนะฮะยังไงก็ตามนะครับฝากติดตามทุกรายการของ cgntv นะครับแล้วเราจะเจอกันใหม่ใครอยากคอมเมนต์ใครอยากจะได้คอนเทนต์ดีๆส่งมาให้เราเลยนะครับใครอยากมีความคิดเห็นอะไรส่งมาให้เราเลยนะครับและเดี๋ยวเราจะตอบกลับไปขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับสวัสดีครับ